เฮ้ย รู้สึกเซ็งๆว่ะ มีอะไรมาแก้ไหมวะ
มันก็พอมีอยู่อันนึงว่ะแต่ไม่ได้อยู่กับกูนะอยู่กับคนนึง ไปไหมเดี๋ยวกูจะพาไป
ไป
เฮ้ย วันนี้รู้สึกเซ็งๆว่ะ มีของไหมวะ
มี
มีแค่นี้เหรอวะ
มีอีก
จะไปด้วยไหมวะ
ไป
พี่เขาไปทำอะไรกันวะไปดูไหม
มามามาเอาออกมาว่ะ
อยากแล้วเนี่ย
เอา
มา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 
นี่พี่เขาเสพยาเดี๋ยวไปฟ้องประธานก่อนรออยู่ตรงนี้นะ พี่ผมเห็นพี่เขาเสพยา
งั้นเราไปบอกคุณครูกัน ครูคะคุณครูคะมีน้องมีน้องมาบอกว่าเห็นนักเรียนเสพยาในโรงเรียน
จริงเหรอ
จริงครับจริงจริงครับ
ไหนพาครูไปดูหน่อยสิ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
สวัสดีดีหน่อยดิ
พวกเธอทำอะไรกันนะ
ไม่ทำอะไรครับ
อะไรอยู่ในมือเอามาดูหน่อยสิ นั่นคืออะไรอ่ะ
บ้องครับ
พวกเธอเสพกัญชากันใช่ไหม
ครับแต่มันปลดล็อกแล้วครับ
เดี๋ยว พวกเธอมานี่เดี๋ยวตามครูไปที่ห้องเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง
บอกแล้วอย่ามาสูบอยู่นี่เห็นไหมโดนเลยเนี่ยโอ้ อยากโคมิกแน่นอนเลยเนี่ย อืม เก่งจนได้
รู้ไหมสิ่งที่พวกเธอทำมันผิด
แล้วเขาปลดล็อกกัญชาจากสารเสพติดแล้วนะครับ
เธอคงจะเข้าใจอะไรผิดเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง รัฐบาลได้ควบคุมการใช้กัญชาพิจารณาออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสมุนไพรควบคุมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้กัญชาหรือสารสกัดจากกัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุม อนุญาตให้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ห้ามจำหน่ายแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหรือสตรีมีครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร นอกจากนี้ยังเน้นไปเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ แต่เราผู้ซึ่งเป็นนักเรียนอายุก็ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งยังไม่เข้าใจกฎหมายหรือแม้กระทั่งประโยชน์และโทษของสิ่งที่พวกเธอกำลังทำด้วยซ้ำ และแบบนี้การที่พวกเธอสูบกัญชาในโรงเรียนจะไม่ใช่สิ่งที่ผิดได้ยังไง ครั้งนี้คงจะถือว่าเป็นการตักเตือน เพราะนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ต่อไปครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำในวันนี้เป็นสิ่งที่ผิดและไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่ง
ครับผมเข้าใจแล้วต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกและพอผม กลับ ไปบอกเพื่อนๆน้องๆเข้าใจถึงกฎหมายกัญชานี้ด้วยครับ
เข้าใจแล้วก็อย่าทำอีกนะ
ครับ ขอบคุณครับ